นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เจ้าพ่อเถื่อนบังคับรัก ตอนที่ 16 เมื่อตะวันฉายต่อตากับเทเลอร์อย่างไม่คิดจะหวาดหวั่นหรือลดละ มันจึงทำให้สองพี่น้องตระกูล อัศวเทพ ได้แต่มองหน้ากันด้วยอาการพูดไม่ออกบอกไม่ถูก จะเอาไงดี หัวสมองที่เหลือเนื้อที่ให้คิดน้อยนิดปั่นเร็วจี ไม่รู้ว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไง ผมว่า แต่ผมไม่ว่า ตะวันฉายพูดขัดโกวิทที่กำลังเข้าควบคุมสถานการณ์ ขณะที่มือเล็กๆของมินตรา ก็บีบมือของเทเลอร์ เป็นการปรามเขาอยู่ในที ก็เห็นอยู่หรอกนะว่าตอนนี้เทเลอร์ยังคงยิ้มได้ แต่อาการกระตุกมือชนิดที่ว่า มือ ของเขาส่งไอร้อนๆมาเนี่ย มันแปลว่าอะไรล่ะ ท่าทางของตะวันฉาย กระยียวนกวนประสาทซะเหลือเกิน เมื่อคืนน้องมินสวยมากเลยนะครับ เขาเอ่ยชมขึ้นมา กลางปล้อง พยายามโยงเรื่องเข้ามาหามินตราอย่างจงใจ ขัดใจเจ้าพ่อยิ่งนัก เขาจึงเริ่มบีบมือของเธอเหมือนหวงของ ขอบคุณค่ะ มินว่าจะขอตัวไปอ่านหนังสือดีกว่า คุณบอกว่าจะต้องไปทำงานของคุณไม่ใช่หรอคะ เธอหันไปถามเทเลอร์ตอนท้าย และเขาพยักหน้าตอบรับพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะใจเย็น ไม่เอานะน้องมิน พี่อุตส่าห์มาคุยด้วยก็น่าจะคุยกับพี่ก่อนสิ เขาจะกลับก็ให้เขากลับไป ตะวันฉายยังไม่ยอมหยุด นิสัยอันน่ารังเกียจของเขา เมื่อเขาทำท่าจะขยับตัวเข้ามาหามินตรา นั่นทำให้เทเลอร์ ดึงมือของเธอเข้าไปหลบหลังเขาอย่างคนหวงของ ตะวันฉายถึงกับชะงักกึก เขาจงใจต่อตากับเทเลอร์โดยตรง ผมไม่ได้ขอความคิดเห็นของคุณนะเทเลอร์ ที่นี่คือบ้านของน้องมิน ผมมาหาน้องมินกับไอ้กล้า ไม่ใช่คุณ ซึ่งก็เป็นแขกของบ้านนี้เช่นกัน น่ารำคาญชะมัด มินตาคิดอย่างหงุดหงิด และโกวิทก็เห็นแล้วว่าสถานการณ์มันชักจะอึดอัดยุ่งยากมากเพียงใด ผมว่า ก็บอกแล้วไงว่าผมไม่ว่า ตะวันฉายบอกอย่างรำคาญ นี่พี่หนึ่ง อย่าหาว่าผมโง้นงี้เลยนะ ผมไม่พร้อมให้พวกคุณมาทะเลาะหรือมาสร้างรังสีอำมหิตต่อกัน ผมเป็นเจ้าของบ้านนะ กรุณาให้เกียรติผมด้วย โกวิทเริ่มเดือดขึ้นมาจนเป็นริ้วๆ และมินตาก็อยากจะปรบมือให้กับพี่ชาย โกวิทไม่รู้ถึงการมาของตะวันฉาย ร้อยวันพันปีก็ไม่เคยพบกัน นอกจากจะมีงานเลี้ยงสังสรรค์ของพี่ชายของเขา และถ้าเขาให้คะแนนมารยาททางสังคม ซึ่งแน่นอนว่าเทเลอร์ชนะเลิศทั้งหมด แต่ทำไมไอ้หมอนี่มันถึงยังกล้าเข้ามาในสนามประลองครั้งนี้ด้วย เขาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ขอโทษทีว่ะ พอดีฉันพอใจน้องนาย ฉันก็แค่อยากทำความรู้จักกับน้องบินบ้าง ให้เธอมีโอกาสตัดสินใจ แต่มันติดอยู่ที่ ตะวันฉายจงใจหันไปมองเจ้าพ่อที่ยังยืนบังนางฟ้าของเขา ซึ่งเป็นการประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาจองเธอแล้ว ใครหน้าไหนก็ห้ามแตะ ไม่เว้นแม้แต่ลูกชายเจ้าสัวจากประเทศไทยอย่างตะวันฉาย มาสู้ มาทำคะแนนกันสิ แบบแฟร์ๆแบบลูกผู้ชายน่ะ มินตราโผล่หน้าออกมาจากหลังของเทเลอร์ เมื่อรู้สึกได้ว่าเรื่องชักจะไม่เข้าเค้าแล้ว คนสวยเริ่มอยู่ยาก แม้ตะวันฉายเองจะมีสิทธิ์ แต่การทำคะแนนแบบนี้คนอึดอัดคือคนกลางอย่างเธอนะ ไม่ใช่ใครอื่น เธอไม่ชอบแบบนี้เลย แต่นี่มันดึกแล้วนะคะ ขอโทษจ้ะ เมื่อกลางวันพี่มีงานน่ะ ตะวันฉายพูดเสียงร่าเริง เพื่อตอบคำถามของเธอ งานของแกแค่พาไฮโซมาเที่ยว และเพิ่งจะส่งเธอกลับไปเรียนต่อที่แคนาดา ส่วนแกก็ไปเดินเที่ยวในบ่อน เพิ่งจะซื้อแชมเปญมาหลังจากที่แกนั่งเล่นถลุงเงินพ่อแม่ของแกหมดในคาสิโนจนเบื่อแล้ว จึงเพิ่งนึกได้ว่าจะมาหามินตราดึกดึกดื่นดื่นทั้งที่แกก็รู้ว่าเธอมีเรียนตอนเช้า ดูเหมือนแกจะเป็นคู่รักที่ดีเหลือเกินนะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าสิ่งที่เทเลอร์นั้นพูดออกมาจริงหรือเท็จประการใด แต่มันก็ทำให้ตะวันฉายมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปจนเห็นชัด ลูกชายเจ้าสัวหนวดกระตุก ต่อตากับเจ้าพ่ออย่างหมายมาด เจ้าพ่อยิ้มอย่างเยือกเย็น ผมขออนุญาตนะคุณกล้า แต่ถ้าไอ้เพลย์บอยนี่มันยังอยู่ในบ้านของคุณ ผมคงไม่มีทางเลือกอื่น เขาตัดสินใจจูงมือของเธอไปที่ห้องอย่างวิสาสะ ขณะเรียกคนของเขาเข้ามา เอียนหน้าเข้มรับคำสั่งของเขา เฝ้านางฟ้าของฉันไว้อย่าให้ใครเข้าห้องของเธอได้ คำสั่งเบาๆขณะที่เขาดึงมือของมินตราขึ้นมา แล้วบรรจงจูบลงบนหลังมือของเธอ จนเธอได้รับไออุ่นจากปากนุ่มๆ และผมจะโทรมานะ รอยยิ้มของเขายังคงที่ แม้แววตาจะแข็งไปสักนิด แต่ก็แค่นิดเดียวเพียงเท่านั้น เมื่อเขาสบตาเธอ แววหวานก็ยังคงอยู่ เขาปล่อยมือจากเธอ เมื่อเธอยิ้มเป็นการตอบรับ มินตรา นึกเสียดายที่สถานการณ์แย่ๆมาเกิดขึ้นจากตะวันฉายเพียงคนเดียว ไม่เอานะน้องมิน เธอเชื่อเขาหรอ พี่ไม่ได้ทำอย่างที่เขาพูดนะ ตะวันฉายพูดออกมา สีหน้าของเขาดูเหมือนแก้ตัว อย่างที่เธอไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองก่อนแน่ๆ ช่วงนี้มินเรียนหนักนะคะ มินแค่อยากเตรียมตัวก่อนไปเรียนวันพรุ่งนี้ พี่หนึ่งคงไม่ว่าอะไร เธอบอกอย่างนึกรำคาญจริงๆ ก่อนจะยกมือไหว้ ขอตัวนะคะ เธอหันหลังกลับไปหาเทเลอร์ ไม่ว่าตะวันฉายจะทำท่าเช่นใด แต่เมื่อฝ่ายนั้นขยับเตรียมจะเข้ามาใกล้ เอียนก็เข้าขวางทันที และอารักขานายผู้หญิงของเอียนอย่างเต็มที่ จนเธอนึกอุ่นใจ เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วฉันจะรับสายคุณ เธอยิ้มน่ารักให้เขา สบตากับเขาอย่างมีนัยที่ดีต่อกัน ทำให้เขาวางใจ เทเลอร์ยิ้มรับก่อนจะหันไปโบกมือให้กับโกวิทเป็นการอำลา และพี่ชายของเธอก็โบกมือตอบรับ มินตราปิดประตูห้องไปแล้ว เทเลอร์จึงเดินออกไป โดยมีวิวมาคอยยืนต้อนรับ เจ้าพ่อหนุ่ม พวกเขาคุยเรื่องงานกันนิดเดียว ทันทีที่ได้พบหน้ากัน ราวกับไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเรื่องขุ่นเคืองที่ทำให้ว้าวุ่นใจ ตะวันฉายชักจะเสียอารมณ์ แต่คนที่เสียอารมณ์มากกว่านั้นก็คือมินตราและโกวิท เพราะพอจะรู้กิตติศัพท์ที่น่าเบื่อของตะวันฉาย เขาเป็นลูกคนกลางของเจ้าสัวคนดังของประเทศไทย ทำตัวสำมะเลเทเมามากกว่าลูกคนอื่นๆของท่านเจ้าสัว ใครได้เป็นผัวคงช้ำใจจนวันตาย จะดื่มต่อไหม เจ้าบ้านถามตะวันฉาย ตะวันฉายทำท่าเซ็งก่อนจะพยักหน้ามองหน้าเอียนด้วยความรำคาญใจ เทเลอร์รู้เรื่องของเขา ได้อย่างทะลุปรุโปร่งสมกับเป็นเจ้าพ่อ แต่เมื่อทั้งคู่ดื่มอยู่ได้ราวๆครึ่งชั่วโมง ตะวันฉายก็ได้รับโทรศัพท์ด่วนจากพี่ชายคนโตของเขาให้รีบกลับไทยให้เร็วที่สุด เพราะมีบางเรื่องที่ลูกนอกคอกอย่างเขาอาจถูกดีดกระเด็นออกจากวงตระกูล ถ้าอยู่ๆจะมีภาพลับ กับสาวๆและภาพไม่น่าดูของตะวันฉาย ที่ใช้สารเสพติดในงานเลี้ยงสังสรรค์กับสาวๆที่นุ่งน้อยห่มน้อย คำขู่ที่ว่านี้จะไม่ถูกเปิดเผยหากเขา ไม่เลิกเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับนางฟ้าของเจ้าพ่อ ตะวันฉายสะดุ้ง นางฟ้าของเจ้าพ่องั้นหรือ ตะวันฉายรีบขอตัวออกจากบ้านของโกวิทอย่างหัวเสีย เจ้าพ่อเถื่อนไม่ใช่แค่ขู่ แต่เขาทำจริง เมื่อเตือนไม่ฟังก็ต้องเจอไม้แข็ง เอียนได้รับข้อความทันใดก่อนจะหันมาบอก คุณเทเลอร์ให้เวลาคุณ5 นาทีนะครับ คุณตะวันฉาย และตอนนี้ถ้าคุณยังไม่ออกจากห้องนี้ ภายในเวลาที่กำหนดแล้วก็ ท่านจะปล่อยภาพพวกนั้นให้กับนักข่าว และตอนนี้เหลือเวลาแค่ 3 นาทีกับอีก 55 วินาที คงไม่ต้องบอกหรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตะวันฉาย แจกคำหยาบคายใส่เอียน แต่ ยังรีบสะบัดก้นหนาๆของเขาออกจากคอนโดมิเนียมนั้นทันที จบแล้วนะคะ เจ้าพ่อเถื่อนบังคับรัก เจอเจ้าพ่อแผงฤทธิ์เขาซะบ้าง พูดไม่ออกเลยสิ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะ ต่อฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอของตาด้วยเนาะ ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ ฝากจ่ายเงินเดือนเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วก็ คนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ